35 35เชือก2อัน อันนี้35ครับอันนี้35ฮะ31ก็เป็น66 66ครับ โอเคครับขอบคุณมากฮะ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
นี่นะครับ ก็
นี่มาล็อตเดียวใช่ไหมฮะ
นี่เป็นคนที่ผู้บริจาคนะครับผมคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ ขนมาเต็มรถกระบะเลยครับประมาณ100กระสอบใช่ไหม100ถุง ครับผม มาละ100ถุงนะครับนี่ก็เป็นถุงกระสอบทราย นี่ก็เป็นคนที่มาช่วยกันนะครับ
มีเบอร์เจ้าหน้าที่ไหมครับ
นี่ครับเป็นกองกระสอบทรายที่บรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับรอขนส่ง อันนี้ก็เป็นกองที่ เพิ่งขนลงมาจากรถกระบะเช่นเดียวกันนะครับ
เจ้าที่ครับ เขากระสอบมาให้กระสอบมาลงเนี่ยฮะช่วยให้เบอร์เขาด้วยครับ เขากระสอบมาลง66แพ็ค
นี่เป็นผู้มาบริจาคนะครับผมรถคันนี้นะครับ